สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักยิ่งของกระผม พบกับผมลุงตู่คนดีคนเดิมนะครับกับรายการถอยหลังประเทศไทยนะพอเดินหน้าไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับ วันนี้ผมเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนมีปัญหานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเองพยายามทำงานนะครับตอนนี้ผมทำงานไม่ได้หยุดจนสะดุดโพเดียมนะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยผมไม่ได้นอนเลย
ทำงานเหรอครับท่าน
ไม่ใช่ผมดูบอล ช่วงนี้บอลแข่งหลายคู่นะครับ เราเป็นคนไทยนะครับดูบอลได้นะดูบาสเกตบอลได้ดูเทนนิสได้แต่ว่าเราก็อย่าลืมกีฬาของประเทศตัวเองนะ กีฬาของคนไทยเนี่ยช่วยกันผลักดันช่วยกันดูแลหน่อย ท่านครับกีฬาของคนไทยเนี่ยคือกีฬาอะไรครับท่านกีฬาของคนไทยก็ได้แก่ประเภทแข่งไฮโลป๊อกเด้งอะไรอย่างเงี้ยนี่คือกีฬาของคนไทยนะครับช่วยกันพยายามผลักดันผมเห็นเล่นกันทุกคืนท่านรู้ได้ไงครับว่าเล่นกันทุกคืนเพราะว่าผมเองก็เล่น
อ้อ นายกเล่นไพ่ด้วยนะ
ผมเข้าใจว่าตอนนี้ประชาชนหลายคนกำลังเครียดวันนี้มีตัวแทนของประชาชน3คนนะครับขึ้นมาพูดคุยกับผมนั่นก็คือเด็กชายเดนแตดนายยอดทองและก็นายสีแก้วใช่ไหม พวกคุณมีปัญหาอะไรก็บอกผมมาเลยนะครับผมพยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่เอาว่ามา ท่านครับตอนนี้อยากให้ท่านช่วยดูราคาหมูหน่อยครับ ตอนนี้ราคาหมูแพงเป็นว่าเล่นกับท่านตอนนี้หมูกำลังขึ้นราคาเนื้อหมูกำลังขึ้นราคา ราคาหมูขึ้นท่านจะแก้ปัญหายังไง ตอนนี้ราคาหมูขึ้นใช่ไหมผมบอกไปแล้วก็ไปกินไก่ซะสิ รู้อยู่ว่าหมูมันแพงคุณไปกินหมูทำไมอ่ะกินไก่ซะสิผมบอกแล้วว่าเลี้ยงไก่2ตัวเห็นไหม อะไรที่เราสามารถทำเองได้อะไรที่เราสามารถปลูกเองได้เราก็พยายามสร้างเองปลูกเองเข้าใจไหมครับอย่างเช่นผักเนี่ยต้นหอมผักชีผักกาดเนี่ยเราพยายามอย่าไปซื้อนะครับพยายามปลูกเองเข้าใจไหมจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์นะผมบอกแล้วว่าเลี้ยงไก่สัก2ต้นนะครับแล้วก็ปลูกผักสัก2ตัว
อ้อ ไอ้ไร
แล้วนี่เด็กชายเดนแตดเนี่ยมีปัญหาอะไรที่ขึ้นมาหาลุงลูกวันนี้เป็นไงบ้างลูกช่วงนี้เรียนออนไลน์สบายดีไหม
โอ้ยท่านครับตอนนี้เรียนออนไลน์ทำผมชิบหายมากเลยครับ
ทำไมอะลูก
ท่านนายกครับการเรียนออนควายทำให้ผมลำบากมากเลยครับ
การเรียนออนควายเท่ากับ
รุกล้ำสิทธิเด็ก
การเรียนออนไลน์มันรุกล้ำสิทธิเด็กยังไงอะลูก
เวลาเรียนออนควายกูชอบบังคับให้เปิดกล้องเวลาเรียนออนควายครูชอบบังคับให้เปิดไมค์ครับ
แล้วทำไมไม่เปิดไมค์ทำไมไม่เปิดกล้องอะลูกฮะครูเรียนออนไลน์ครูก็ต้องการที่จะเห็นหน้าได้ยินเสียงสิ
ไม่ใช่ครับท่านคือบางทีผมขี้อยู่ครับ แล้วถ้าผมเปิดกล้องแล้วขี้ไม่ผ่านทั้งจอถ้าผมเปิดไมค์แล้วไม่ได้ยินเสียงตด ติดเข้าไปเหรอครับ
นั่นผมก็เข้าใจนะพยายามช่วยกันดูแลพยายามช่วยกันพยายามอีกสักนิดหนึ่งอดทนนะลูกนะเข้าใจไหมเราเป็นอนาคตของชาติ เรียนออนไลน์เทอมที่ผ่านมาเด็กชายเดนแตดได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ลูก
เทอมที่ผ่านมาจากการเรียนออนควายผมทำเกรดเฉลี่ยได้ 3.85 ครับ
โอ้โหฉลาดนี่ใช้ได้เลยนะสมองใช้ได้นี่คืออนาคตของชาตินะครับ เกรดเฉลี่ยเต็มเท่าไหร่นะลูก
4 จุดคูณ
แล้วเกรดเฉลี่ยที่เด็กชายเดนแตดทำได้
ผมทำได้ 3.85 ครับ
เก่งมากของเด็กชายแตดคนเดียว
ไม่ครับรวมกับเพื่อนอีก2 คนครับ
อ้อ ได้หนึ่งว่ากันแล้ว แล้วนายแก้วมีปัญหาอะไรอ่ะ
คือท่านครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้โครงการของท่านมันไม่พอกินไม่พอใช้ครับ โครงการเราชนะตอนนี้ผมอยากให้ท่านเปลี่ยนชื่อโครงการ
แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นโครงการมรณะครับ จะตายโหงกันหมดทั้งประเทศแล้ว แล้วยิ่งเฉพาะโครงการเราชนะของท่านเนี่ย แจกเงินครั้งละ 5,000 ผมจ่าย3 วันก็หมดแล้ว
เงิน 5,000 ในโครงการเราชนะ3 วันคุณเอาไปจ่ายหมดเลยคุณซื้ออะไรอ่ะนายแก้ว ฮะ
ผมพาไปซื้อบอนสีครับ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อบอนสี
บอนสีมันเป็นพืชไม่ใช่เหรอมันเป็นของไร้สาระแล้วคุณเอาไปซื้อทำไม เงิน 5,000 บาทผมแจกให้ทำไมไม่เอาไปซื้อของกินทำไมไม่เอาไปซื้อของใช้แต่คุณพาไปซื้อพืชเอาไปซื้อบอนสีมันมีประโยชน์อะไรอะมันมีประโยชน์อะไร
แล้วที่ท่านพางบประมาณของประเทศไปซื้อเรือดำน้ำมันมีประโยชน์อะไรล่ะครับ <laughs> เสียงไม่ออกอะเด้
Okay. Yeah.
เนื่องจากว่าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับผมอยากจะช่วยลดรายจ่ายในเรื่องของน้ำมันนะครับปีนี้ผมจะทำโครงการคนละคันนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยผมจะแจกเลยบ้านละคันบ้านละคันบ้านละคันผมแจกให้ทุกบ้านเลยไอ้ยาท่านจะแจกรถเบนซ์เหรอครับท่านไม่ใช่ผมแจกร่มกันฝน
เอาไปทำไมวะ